กลายเป็นที่สงสัยของแฟนกำปั้นทันทีกับฟอร์มการขึ้นสังเวียนไฟล่าสุดของเจ้าแม่เข่ายัดไส้ แอนนา ซุปเปอร์เกิร์ลนักมวยหญิงไทยในศึก ONE Fight Night 16 เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่วันที่ 4 พฤศจิกายน ที่ผ่านมา โดยสาวน้อยวัย 19 ปีจากค่ายจรูนศักดิ์มวยไทยเป็นฝ่ายแพ้ TKO ให้กับคริสติน่าโมราเลส หลังโดนอาวุธของคู่ชกแบบจังๆหลายครั้งจนกรรมการตัดสินใจโบกมือยุติการชกไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้น ซึ่งตลอดการชกเธอมีอาการผิดปกติไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนการชกไฟก่อนๆจนโดนอาวุธของนักชกจากสเปน หลายต่อหลายครั้งทำให้แฟนมวยต่างสงสัยและเป็นห่วงเธอกันมากมาย ล่าสุดจรูนจันทาศรีหรือที่รู้จักในวงการมวย จรูนศักดิ์ส วรพิน คุณพ่อแท้ๆของแอนนา ซุปเปอร์เกิร์ลที่ปัจจุบันทำหน้าที่เทรนเนอร์ส่วนตัว ออกมาชี้แจงว่าไฟนี้ต้องขอโทษแฟนคลับที่ทำให้ผิดหวัง เนื่องจากลูกสาวของเธอไม่สบายตั้งแต่ก่อนขึ้นชก น้องต้องตื่นตี 4เพื่อเตรียมตัวไปที่ลุมพินีตื่นมาน้องกินเอเนอร์จี้เยลลี่ ไปแล้วตามด้วยกินวิตามินอาหารเสริมเข้าไปแล้วนวดตัวนิดหน่อยก่อนอาบน้ำไปที่รถเพื่อออกเดินทางไปเวที พอหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงเริ่มมีอาการคลื่นไส้มวนท้องเวียนหัวมึนงง แค่คิดว่าน่าจะเกิดจากตื่นเช้าคิดกันแบบนั้นในตอนแรกน้องนั่งพัก ผมก็พยายามกระตุ้นให้อบอุ่นร่างกายเผื่อว่าให้เหงื่อออกน่าจะดีขึ้นแต่ว่าการมวนท้องจะอาเจียน หน้ามืดมึนมึนงงงมันเริ่มหนักหน้าเริ่มซีดก็นั่งพัก แต่ก็พยายามวอร์มซ้อมทำทีให้เป็นปกติเพื่อไม่อยากให้คนในนั้นรู้ว่าเรามีอาการป่วย แต่ทุกคนในห้องพักก็พอจะรู้ว่ามีอะไรผิดเพราะว่าน้องนั่งหน้าซีดเครียด กรรมการคนที่ห้ามบนเวทีเข้ามาเขาก็รู้แล้วว่าเราไม่ปกติแต่เขาก็มาพูดทวนกติกาแล้วออกไป แต่ทีมเราคิดว่าเดี๋ยวก็น่าดีขึ้นตอนนี้มันถอนไม่ได้แล้ว ก็พยายามทวนเชิงต่อไป ยังไงก็ต้องชกเพราะว่าเราซ้อมมาฟิตมากๆพร้อมน่าจะดีขึ้น แต่ตอนเดินออกไปขึ้นเวทีมันมึนงงหน้าซีดมวนท้องกังวลไม่มีสมาธิผมก็คิดว่าโยนผ้าแล้วเหมือนกัน คิดว่าหมดยกหนึ่งน่าจะพอเพราะว่าดูแล้วไม่ดีขึ้นเลยพอยุติการชกกรรมการเขาบอกเขารู้ถึงต้องยุติ ขอบคุณทุกกำลังใจ